สาธุโขปันทิโตนามะแปลว่า ขึ้นชื่อว่าบัณฑิตย่อมทำประโยชน์ให้สำเร็จได้ มวลบัณฑิตอยู่ไหนย่อมไร้โทษทำประโยชน์งอกงามตามประสงค์ จะอยู่บ้านอยู่ป่าพนาดงก็มั่นคงด้วยธรรมประจำใจ ธุระใดใหญ่น้อยร้อยชนิด มีบัณฑิตดีแท้ช่วยแก้ไข ถึงภาระยุ่งยากลำบากใจถ้าอาศัยบัณฑิตสำเร็จงาน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด เป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรเป็นพิธีกรผู้ช่วยด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดนะครับเป็นพิธีกร มาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณแฟนรายการที่ดูรายการของอาจารย์ยอดผ่านช่องทางของอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร วันนี้โชคดีเพราะว่าผมมาทำบุญนะครับมาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับพิธีพราหมณ์ ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ